สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวเกียง channel มาแล้วครับผม มาพี่น้องมาวันนี้เป็นต้มมาม่าเด้อ มาม่าต้มยำกุ้งพี่น้อง ห่อละสิบบาทสองห่อใหญ่เด้อ มีไข่ต้มมานำเนี่ยไข่ต้มลูกชิ้นปลา ใส่ผักบุ้งแล้วก็ผักกวางตุ้งครับเนี่ย มาเพราะว่าหลายเดี๋ยวเส้นมันจะอืด <laughs> มาแซ่บๆนำบ่าวเกียงเลยครับพี่น้อง สดร้อนๆนะพี่น้องเนาะ อ่า อืม อืม ยังฮ้อนอยู่ <laughs> อืม อืม ลูกชิ้นปลา อืม เด้งๆเลยลูกชิ้นปลา มาเด้อแซ่บๆยำเช้ากับบ่าวเกียงนะพี่น้อง ข้าวเช้าพี่น้อง อืม นั่งกินในบ้านข้างนอกโอ้โห ร้อน ร้อนทุกที่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราร้อน นี่ไข่ต้ม ทำได้นะ นี่พี่น้อง อืม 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 ครับพี่น้องออกเปรี้ยว อืม มีแห้ง ได้สดร้อนๆแล้วมีแห้งเลย <laughs> อ่ะหมุนนะ ห่วย จับยากแล้วเด้อพี่น้อง อืม อืม เขาเรียกกินเป็นถ้วยเนาะพี่น้องเรียกกินเป็นกะละมัง <laughs> กะละมังเลยพี่น้อง อืม ตักใส่ถ้วยน้อยไว้ก่อน เนี่ยไข่ก็ มีใส่ไปนำเด้อนะ มีทั้งไข่ต้มแล้วก็เอาต้มใส่ในมาม่าเลย อ่า อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง ไม่ต้อง อย่างมากมายหรอกเนาะ <laughs> กินง่ายๆแซ่บๆ ผักบุ้ง ผัดผักกวางตุ้งกรอบดี ครับ อืม อืม เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด อืม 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 อืมแซ่บไปเลย อ่ะไข่ต้มพี่น้อง เก็บไปกินตอนท้าย ฮ่าฮ่า โอ้ คักขนาด เอ้ยเลอแล้วพี่น้อง อืม ของชอบกินตอนท้าย อืม อ่ะคลิปนี้ก็หมดแล้วพี่น้อง พอสองห่อ ใหญ่ๆเนาะห่อสิบบาท ใส่ทั้งผักทั้งหลีทั้งไข่ ไม่ได้เป็นชามดอกเอ้ยไม่ได้เป็นถ้วยดอกเป็นกระมังเนาะ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่รับชมบ่าวเกียงจนจบคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อวันนี้เอาเมนูง่ายๆพี่น้องต้มมาม่า ใส่ผักใส่ไข่ เมนูง่ายๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก๋าเนาะถ้ามักกันไลค์เอ้ยถ้ามักกันไลค์ถ้าใช่ก็แชร์เด้อ <laughs> คลิปนี้ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะอยู่แดงมีเฮอย่าเจ็บอย่าจนเฮงรวยทุกท่านครับบ๊ายบายสวัสดีครับ